ก็จะออกพรรษา นะเป็นยังไง ดังอาตมาได้พูดได้ถามว่า ตลอดระยะเวลาสามเดือน ญาติโยมก็คงจะ ฝึกทาน ฝึกการให้ แล้วก็ให้กันเป็น ว่าควรให้ใครควรให้อย่างไร หรือว่าได้บำเพ็ญทาน บำเพ็ญการให้ ก็คิดว่าคงจะได้บุญได้กุศล ได้ความสุขความเจริญ ความอิ่มอกอิ่มใจ ในการให้ทาน หรือญาติโยมได้ไป สมาทานศีล ศีลห้าศีลอุโบสถ ไปจำศีลที่วัด ญาติโยมทั้งหลาย ก็คิดว่าคงจะ ได้ บุญอันเกิดจากการ สำรวมระวังการงดเว้นวิรัต การรักษาศีล กันพอสมควร หรือการสวดมนต์ภาวนาการนั่งกรรมฐาน ก็คงจะนั่งเป็นหรือว่าคงจะเข้าใจ คงจะเกิดสติปัญญา รู้ในการเกิดการดับของร่างกายสังขาร ของจิตของใจของรูปของนาม ว่ามันเป็นยังไง ใกล้จะออกพรรษาแล้วก็น่าเป็นห่วงญาติโยมเรา ไม่รู้จะเอายังไงไปยังไง ซึ่งบางที คนเราก็ ไม่ทราบนะจะต้องทำยังไง เกี่ยวกับการออกพรรษา เขาพาไปก็ไปกับเขา พาเล่นพาเที่ยว เอายังไงก็ ระมัดระวังดูแลสุขภาพ ความปลอดภัย หรือถ้าไม่ไปไหนเลยก็ยิ่งดี ไหว้พระสวดมนต์นั่งพิจารณาดูสังขารร่างกาย มันก็ ขึ้นอยู่กับตัวของเราเอง เราอย่าได้ถูก อะไรมาชักจูงให้หลงผิด ก็มีนะในสมัยเมื่อก่อน คือมีโยมคนหนึ่ง ได้ไปหลอกแม่ชีศึก เรื่องท่านกล่าวไว้ในกุณาลชาดก ท่านกล่าวไว้ว่าที่ เมืองพาราณสี พวกนักเลงสุราพากันกินเหล้า อยู่ที่ร้านแห่งหนึ่ง ทีนี้มีนักเลงสุราคนหนึ่ง ได้ทำแก้ว ตกลงที่พื้นแตก แล้วก็ได้ร้องให้ พระแม่เจ้าช่วยด้วย พระแม่เจ้าซึ่งเป็น แม่ชีอยู่ในป่าบำเพ็ญเพียรตบะอันแก่กล้าทีนี้นักเลงสุราคนหนึ่งก็เลยว่าโอ้ย ผู้หญิงน่ะมันจะมีฤทธิ์มีเดชมีอะไร เราเป็นผู้ชายเนี่ยจะไปเคารพนับถือจะไป กราบไปไหว้วอนผู้หญิงช่วยยังไงเจ้ามันก็ ไม่มีปัญญา ด่าไปต่างๆนานา นักเลงสุราคนนั้นก็เลยว่าเออเจ้าอย่าได้ดูถูก พระแม่เจ้าของเรา บวชนานบำเพ็ญตบะจนแก่กล้า ใครๆมีการ อุบัติเหตุใครมีเรื่องให้ตกอกตกใจ ต่างก็ร้องอุทานให้พระแม่เจ้าช่วย เจ้ามาพูดอย่างนี้ระวัง แล้วจะเกิดโทษเกิดภัย นักเลงสุราคนนั้นก็เลยว่า เอาอย่างนี้ไหม เรามาพนันกัน ด้วยทรัพย์หนึ่งพันกหาปณะเนี่ย ภายในเจ็ดวันเนี่ยเราจะไปหลอกแม่ชี ให้สึกออกมา แล้วก็จะพามานั่งกินเหล้าตรงนี้ เอาไหมล่ะเจ้าจะท้าไหมพนันไหม นักเลงสุราคนนั้นก็เลย รับพนันเลย เพราะตนเอง รู้ว่า แม่ชีนั้นบำเพ็ญตบะมานาน ก็คงจะมีจิตใจหนักแน่น เมื่อตกลงกันพนันเป็นมั่นเหมาะแล้ว นักเลงสุราคน ที่ท้าพนันน่ะ ก็ไปวางแผน หาซื้อชุดพวก ฤาษีชีไพรพวก ลายลายเหมือนกับเสือเหมือนกับเครื่อง แต่งกายของพวกนักบวช ฤาษีเนี่ย เสร็จแล้วก็ ทำทีไป สังเกตดูที่อยู่ของแม่ชีนั้น ก็ไปสังเกตแม่ชีนี้มีกิจวัตรอะไร เนี่ยญาติโยมคนที่เขาฉลาดเนี่ย ถ้ารู้เขารู้เราแล้วเนี่ยลบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้ง <laughs> ว่าแล้ว ไอ้นักเลงสุราคนเนี้ย ที่ปลอมตัวเป็นฤาษีเนี่ยก็ไป ไปสังเกตดู กิจวัตรของแม่ชีว่าออกจากกุฏิตอนไหน เข้ามาบิณฑบาตยังไง สังเกตดูสองสามวัน ก็เลย เห็นลักษณะกิจวัตรของแม่ชีแล้ว พอวันที่สี่ ฤาษีนี้ก็ไปทำที ยืนขาเดียวอ้าปาก อยู่ใกล้ๆทางที่ แม่ชีเดินเข้ามาในบ้านนั่นแหละ ยืนอ้าปากอยู่ยืนขาเดียว ทีนี้ แม่ชี ผ่านไปตอนเช้าก็โอ้ ท่านดาบสนี้ไม่ธรรมดา ยืนขาเดียวแล้วก็อ้าปากด้วย พอแม่ชีเข้าไปน้อมบันทาน้อมกราบ ฤาษีนั้นก็เฉย ไม่พูดวันต่อมาแม่ชีก็ยิ่งรู้สึก หวั่นไหว ในเดชตบะ ของฤาษีนั้น อพอ เดินเข้าไปใกล้ๆนึกในใจว่าทำยังไงหนอเราถึงจะได้คุยกับ ฤาษีเนี่ย ได้ถามไถ่ข้อวัดปฏิบัติกันมั่ง ทีนี้ต่อมาวันที่ห้า ฤาษีนั้น ก็ทำทีพูดคุยกับแม่ชี ว่าเป็นยังไง แม่ชี อยู่เนี่ย การอยู่การฉัน ผลไม้ ข้าวปลาอาหารสมบูรณ์ไหมดีไหม แล้วก็ ไม่พูดอะไร แม่ชีก็ บอกว่าการเป็นอยู่ก็ลำบากหน่อย ผลไม้ ก็พออยู่พอฉัน ทีนี้ วันต่อมาวันที่หก ก็ปรากฏว่าฤาษีเนี่ย ก็คุยกับแม่ชีมากกว่านั้นอีก ก็ถามว่าเป็นยังไงแม่ชีบวชได้กี่ปีแล้ว แม่ชีก็ว่าอีฉันบวชได้สิบสองปีแล้ว แล้วพระคุณเจ้าล่ะบวชกี่ปีแล้ว อาตมาบวชได้ยี่สิบเจ็ดปีแล้ว <laughs> ทั้งที่ว่าเพิ่งจะปลอมตัวเป็นฤาษีได้ห้าวันเนี่ย แล้วพระคุณเจ้าไม่ไปบิณฑบาตไม่ไปฉันอะไรหรือ ทำไมพออีฉันเดินมาก็เห็นพระคุณเจ้ายืนขาเดียว แล้วก็อ้าปาก อะไรอยู่อย่างนี้ ฤาษีท่านก็ว่า อาตมา กินลม พร้อมกันนั้น อาตมายืนขาเดียวเนี่ยก็เพราะ เดช ตบะ แห่งศีลสมาธิของอาตมามันแก่กล้า ถ้ายืน สองขาเนี่ย อาจจะทำให้เกิด อุบาทเกิดวินาศ แผ่นดินถล่มได้ อาตมาก็เลยยืนแบบนี้ ส่วนอาหารอาตมาไม่ยากไม่กินอย่างอื่นกินลม แม่ชีได้ฟังเช่นนั้นก็โอ้ด้วยตบะของฤาษี แล้วก็ถามเรื่อง ข้อวัดปฏิบัติถามเรื่องคุณวิเศษ ที่ว่าได้อะไรไหม แม่ชีก็ว่าไม่ได้อะไรเลยบวชมาเนี่ย นั่งกรรมฐานก็พอจิตสงบนิดๆหน่อยๆที่ว่าจะได้อะไรมากมายก็ไม่ได้ คุยกันมากเข้ามากเข้า จากนั้น ฤาษี พอถึงวันเช้าวันที่หก ก็เลยพูดกับแม่ชีว่า เอาอย่างนี้ไหมแม่ชี ภาษาแต่ก่อนท่านว่าน้องหญิงนะ น้องหญิง เอาอย่างนี้ไหม อาตมาว่าเรานี่สึกออกไปอยู่ด้วยกัน อาตมาก็มีทรัพย์สมบัติมีญาติพี่น้อง มีอะไรก็มากมายเยอะแยะ มรดกที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้ คงจะไม่อดไม่อยากอะไร ฝ่ายแม่ชีก็ว่าพระคุณเจ้า จะให้ฉันอยู่ในฐานะอะไร ฐานะน้องสาวหรือจะเป็นน้องสาวอะไรก็เป็นคู่ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย แล้วแม่ชีนั้นก็ พูดถึงเรื่อง การที่จะออกไป ฝ่ายฤาษีก็มาแบบแผนเหนือเมฆเหมือนกันนะ พอตอนกลางคืนเนี่ย เข้าไปกินเหล้าอยู่ในเมืองพาราณสีนั่น พอตอนเช้าก็มาทำทีเป็นยืนขาเดียว แล้วก็อ้าปาก เหมือนกับตนเองเคร่งครัด ในข้อปฏิบัติ อย่างมาก ทีนี้ ก็เลยคุยกับแม่ชี ในวันที่เจ็ดก็เลยว่า แม่ชี ได้ยินไหมเสียงกองเสียงขับร้องฟ้อนรำอยู่ในเมืองพาราณสี พวกเขาตีกองพวกเคาะ อะไรหอยสัง บันเดาะอะไรของเขาสนุกสนาน เสียงคนเล่นมหรสพ นรกนี่จะตกแต่เราสองคนนี่หรือ ทำไมคนอื่นเขาไม่กลัวนรกกัน ทำไมเรามากลัวสองคนเท่านี้ ตกลงไหม แม่ชีก็ ตกลง ถ้า ท่านไม่ทิ้งข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ตกลง จากนั้นก็ได้ลาสิกขา ฤาษีนั้นก็จูงมือแม่ชีไปที่ร้านเหล้า ก็นัดกันพอดีนะ นัดกันว่าให้มาเจอกันในเช้าวันที่เจ็ด ก็พอดีไป นักเลงสุราคนนั้นก็นั่งรออยู่แล้ว วันนี้ก็คิดว่าจะได้เงินพนันนั่นแหละ ก็ปรากฏว่านักเลงสุราที่ท้าพนัน ก็เลย ได้แม่ชีไป แล้วก็ชนะพนัน ญาติโยมทั้งหลาย ถ้าบุคคลผู้ไม่มีจิตใจหนักแน่นเนี่ย มันก็ยากนะ ยาก ถูกเขาหลอกเขาล่อเอา ทำไมจะมากลัวตกนรกแต่เราสองคนนี่ คนอื่นเขากินเหล้าเมายาเขาตีกลองร้องเพลง ทำไมเขาไม่กลัวตกนรก นรกจะไหม้แต่เราสองคนนี่หรือ ว่าแล้วแม่ชีก็ใจออกเลยไม่ไหว ไปกับฤาษีปลอม เนี่ยญาติโยมทั้งหลาย ที่อาตมาพูดให้ฟังเนี่ย ก็หมายความว่า เราจะทำอะไรยังไง เ เวลาออกพรรษาเขาพากันไปเล่นไปเที่ยว แล้วเราจะอยู่ยังไงอ่ะ เราก็ไปเล่นไปเที่ยวกับเขา กลางค่ำกลางคืน ไปดูมหรสพไป ขอให้ได้ออกบ้าน ไปดูไปเล่นไปเที่ยว ขับรถออกไป เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังเรื่อง อุบัติเหตุ หรือ อะไรต่างๆโทษของการเที่ยวกลางคืน โทษของการดูการละเล่น มันมีนะพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ นะเพราะฉะนั้น เมื่อออกพรรษา เขาพากันสนุกสนานเนี่ย เราจะทำยังไง อันนี้พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสกับพวกผู้หญิงห้าร้อย ซึ่งเป็นลูกน้องของนางวิสาขา พวกหญิงเหล่านี้ เมื่อก่อนกินเหล้า พอกินเหล้าเมาแล้ว สามีก็ทราบ ก็ลงโทษทุบตีเอา เมื่อสามีลงโทษทุบตี ทีนี้ สามีนั้นก็เห็นแต่นางวิสาขานี่แหละ ที่จะเป็นผู้ตั้งมั่นในศีลในธรรม ก็เลยเอาภรรยาของตนเองเนี่ยไปฝากนางวิสาขา ให้เป็นบริวาร ให้นางวิสาขาดูแลความประพฤติ ของภรรยาเหล่านี้ ทีนี้ วันหนึ่งนางวิสาขา ก็ จะออกไปเที่ยวสวนอุทยาน ก็เลยสั่งพวก ภรรยาอมาตย์ห้าร้อยเนี่ย ลูกน้องเหล่านี้ ว่าเราจะออกไปเที่ยว พวกเจ้าจงเตรียมตัว พวกหญิงเหล่านี้ พอได้ยินว่าจะออกไปเที่ยวป่า ก็เกิดความ อยากจะกินเหล้า ปากมันรู้สึกเปรี้ยวขึ้นมาเลย <laughs> มันอยากกินเหล้า ว่าแล้วก็เลยวางแผนกัน เอาเหล้าเนี่ย ซ่อนใส่ ผ้าคนละขวด ซ่อนไปในในผ้า นะแล้วก็ออกไป เที่ยวสวนอุทยานกับนางวิสาขา พอไปแล้วทีนี้ได้จังหวะ นางวิสาขาเผลอพวกหญิงบริวารห้าร้อยเนี่ย ก็พากันเอาสุราเอาเหล้าเนี่ยออกมากินกัน อพอกินแล้วก็เมาเนี่ย เหล้าเนี่ยมันไม่ว่าใครกินนะ ผู้ชายกินก็เมาผู้หญิงกินก็เมา พระกินก็เมาโยมกินก็เมานะ ไม่ได้เลือก พอเมาแล้วเป็นยังไงเนี่ยฟ้อนร้องลำ สนุกสนานเฮฮา นางวิสาขาทราบเรื่องเช่นนั้นก็ ตำหนิเอา แล้วก็พาพวกหญิงเหล่านี้ที่มาเมาเนี่ย เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พวกนี้ก็คงจะประเภทว่าคออ่อน ไม่เท่าไหร่ก็เมาแล้ว ทีนี้ก็พาไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเห็นเช่นนั้นก็เลยตัด ตัดเรื่องของการเล่นการเที่ยว โกนุฮาโซกิมานันโท นิจจังปชลิเตสติ อันทกาเลนะโอนัตถาปฏิปังนคเวสถา ซึ่งแปลว่า โลกสันนิวาสเนี่ยมันมืดมนอนธการ ไปด้วย อวิชชาความมืดความบอดต่างๆทำไมไม่พากันแสวงหาปทีป คือธรรมะเป็นเครื่องส่องทางเล่า ทำไม จึงมัวสนุกสนานรื่นเริงกันอยู่ ในเมื่อโลกเนี่ยมัน มืดมนอนธการ ไปด้วยอวิชชา ไปด้วยความโมโมหะความมืดความหลงเนี่ย ท่านสอนให้เราเนี่ยแสวงหาปทีปก็คือธรรมะนะเป็นเครื่องส่องทาง จะมัวสนุกสนานรื่นเริงอะไรกันอยู่ นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย ถ้าคิดมาถึงตรงนี้แล้วก็ มันต้องเป็นตัวของตัวเองนะ ถ้าเรา จะมานั่ง ไหว้พระสวดมนต์นั่งสงบอยู่ เขาพากันไปเที่ยวไปเล่นออกพรรษา ไปดูบั้งไฟพญานาคอะไรเหล่านี้ เราก็มานั่งอยู่ในห้องมาไหว้พระสวดมนต์ มันแบบนี้เนี่ยโอ้มันก็คงจะยากนะ คงจะยาก บางคนก็พูด ให้กัน ว่าโอ้เจ้าสิเฮ็ดบุญไปยังตะน้อยแท้ เขาวัดตะน้อยแท้ เจ้าเฝ้าไปใส่ เจ้าเฝ้าเฮ็ดไปเฮ็ดหยังคือเฮ็ดตะน้อย เฮ็ดบุญตะน้อยบุญหลายมันตายเร็ว นี่ก็พูดให้กันนะ พูดให้กัน บางคนก็ ไม่กล้าทำ เขาวัดตะน้อย มูบอกมูถาม เขาวัดตะเล็กตะน้อยแท้เฝ้าเฮ็ดไปหยัง พูนเฒ่าแก่ผุ่นค่อยเขาวัด เขาแก่ผุ่นค่อยไปทำบุญ ค่อยให้ทาน นะญาติโยม เขาเฒ่าแก่แล้วการทำอะไรมันก็ยาก ที่จะทำบุญที่จะไหว้พระจะสวดมนต์ ต่างๆเนี่ยมันก็ยาก ลองสังเกตดู ลักษณะ อวัยวะร่างกายของคนแก่เนี่ย มัน ทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจ นะเพราะฉะนั้น เราญาติโยมก็ต้องเป็นตัวของตัวเอง อย่าได้ไปเอา คำพูดของคนอื่น มาเป็นอุปสรรค ในการที่จะทำความดี พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสไว้ ในหลักสูตรของนักธรรมชั้นเอก ที่ท่านว่า เอถะปัสสติมังโลกัง จิตตังราชรถูปมัง ยัตถพาลาวิสีตันตินัตถิสังโฆวิชานตัง ซึ่งแปลว่า สู่ท่านทั้งหลายจงมาดูโลก อันตการตาดุจราชรถ ที่คนเขลาหมกอยู่ แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ คือพระพุทธเจ้าเนี่ยชวนเรามาดู มาดูโลก โลกข้างนอกก็ไปดูแสงสีดูอะไรที่เขาประดับประดาตกแต่ง หรือว่าดูร่างกายของเราเนี่ย ที่ตกแต่งอย่างดีสวยงามเนี่ย เนี่ยมาดูโลกเนี่ย อันตการตาดุจราชรถ ที่คนเขลา หมกอยู่ แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ คำว่าผู้รู้ก็คือรู้ร่างกายสังขาร ถ้าเปรียบไปก็เหมือนกับปัจจุบันเนี่ย เวลาคนตายเนี่ยเขาเอาโลงศพมาใส่ โลงศพนี่กับประดับประดาสวยงาม ตกแต่งอย่างดี แต่ข้างในโลงศพเป็นยังไงญาติโยม ไม่น่าดูเลยใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละเราลองพิจารณาดู พระพุทธเจ้าสอนเรา เพื่อให้เราเนี่ย ได้ ประพฤติปฏิบัติ ได้ยกจิตยกใจของเราให้สูงขึ้น อย่าไปคิดว่ารอวันนั้นก่อนรอวันนี้ก่อน ค่อยทำชีวิตของเรามันไม่เที่ยงแท้แน่แน่นอนนะ สังเกตดูข่าวข่าวเลย หึงหวงกันฆ่ากันหั่นศพกัน อะไรต่างๆผู้หญิงผู้ชาย ฆ่ากัน นี่แหละดังนั้นเราต้องดูให้มันออก ดูหนังดูละครย้อนมาดูตนเอง ไม่ใช่อาตมา ตีตนไปก่อนไข้ หรือว่าคิดมาก มันคิดมากเกินไปก็ไม่ใช่ แต่ที่พูดเนี่ยก็คือ อยากให้เรามีสติ มีสติระลึกรู้ระลึกได้ ยับยั้งชั่งใจตนเองก่อน ที่จะทำอะไร เพราะว่า เมื่อมัน เป็นอะไรขึ้นมาเราแก้ไขยาก หรือว่าแก้ไขไม่ได้ เราก็ไปคนเดียว อะไรของเรานั่นแหละ นะเพราะฉะนั้น ในเรื่องเหล่านี้ก็ ขอ ให้ข้อคิดกับญาติโยมเราท่านทั้งหลาย ในช่วงใกล้จะออกพรรษา เหลืออีกไม่กี่วัน อาตมาก็ได้พูดมาในวันนี้ ก็เป็นข้อคิด เตือนจิตเตือนใจ ให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้สดับตับฟัง อะไรที่มันเป็นประโยชน์ ญาติโยมก็พิจารณาดู หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นอากาลิโกไม่ขึ้นกับกาลกับเวลา ว่าปฏิบัติเวลาไหน มันก็ได้ผลเวลานั้น ไม่ได้ขึ้นกับกาลเวลาว่าปฏิบัติธรรม ตอนเช้าตอนเย็นถึงจะ ได้รับผล คือปฏิบัติตอนไหนไหว้พระสวดมนต์ หรือทำความดีตอนไหนก็ มีความสุขหรือได้รับผล ในขณะนั้นตอนนั้น เพราะฉะนั้นเราผู้ที่ ได้ ศึกษาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ขอให้พิจารณา หาทางประพฤติปฏิบัติ เป็นตัวของตัวเอง อย่าได้ไปคิด ว่าคนนั้นทำไมไม่ทำคนนี้ทำไมต้องทำ นั่นก็เป็นเรื่องของใครของเรา เราจะทำยังไงก็ทำบริหารชีวิตของเราให้มันดี นะเอาอาตมาก็ได้พูดมาคิดว่าพอสมควรแก่เวลาแล้ว ฉะนั้นในที่สุดนี้ก็ขอ อำนวยอวยพร ให้ญาติโยมทั้งหลาย จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกัน จงทุกท่านทุกคนเทอญ